สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมเช่นเคยนี่ครับผมจะมารีวิว skill ชาร์จดุดันนี่ครับผมจะเป็นแบบอันแรกนะ วูบล่าเพิ่มอัตราการยิงหัวแบบ ยิงหัวแรงขึ้นเลยแบบเนี้ยแล้วไม่เกลรับค่า EP เมื่อทำการล้มศัตรูได้ นี่ออไลออน นี่แบบมันแบบพอกดแล้วดูดเลือดอะก็มี มิเกลช่วย เมื่อสกิตา ก็เพิ่มความเร็วในการ reload และก็เลือด การฟื้นฟู เลือดของศัตรู เมื่อถูกโจมตีเนี่ย แล้วก็นี่ ดิตัน ตั้งให้วอลไป ไกลขึ้น นี่อะไร นี่เลยแล้วก็นี่ก็หลายคนใช้กันอยู่ กล่องซัพพลาย นี่ได้แบบนี้ก็ได้ใบสันอะ แล้วก็60 นัดนี่แบบนี้เลย มา ไปดูเล่นกันดีกว่า
มาครับนี่มาดูกันผมกดเข้ามาแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูสเต็ปผมเล่นกันดีกว่าสายบุกอะ นี่รอนี่ผมมาละ นี่ต้นวงผมจะลงแยกแบบนี้นะแบบไม่ไกลมากอะ แบบกันแบบหมดตี้แบบเนี้ย ลุงหนวดแกชอบพาลงแบบตี้เดือดอะ แต่แกพอหมดตี้อีก <laughs> เนี่ยถ้าติดตัวผมก็เปิดเลยแบบไม่ต้องหวั่นอะไรมากต้นวงไม่น่ามีอะไรเยอะหรอก แล้วก็แบบยิงยิงยิงไปอะมันดาไปอะเนี่ย ให้รอให้มันออกไอ้วอลแล้วก็ยิงเลยเพราะต้นวงมันมีไอ้วอลลูกเดียว มาเริ่มนี้เริ่มเข้าไปเลยเนี่ยแบบชุบวงอยู่นะ แล้วก็ยัดไปเลย ปั๊บปั๊บก็เอา ลนนั่นน่ะลนนั่นน่ะ ตายนั่นน่ะเอา หมดตี้เลยครับพี่น้อง
อีกแล้วเพื่อน
มาช็อตนี้ ครับไม่รู้เป็นแล้วยิงไม่ขึ้น
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เข้าหัวเลย อุ้ย เอาชิปมาไหม
ไม่เห็นเลย
ผมมานั่งเก็บของเนาะ
ข้างล่างเพื่อนล่าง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 
เอาดูนะโหดูมันยิงดิครึ่งหลอดอะ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
งดดาวไปดิเนี่ยแบบนั้นอะดาวไปดิอะนะ
สวยสวย เอาไม่ลงในตัวนี้
เราอย่าเพิ่งไปเก็บของนะครับเมื่อก่อน เราต้องดูก่อนว่ามันมีอีกไหม นั่นไงมีตัวโดดมีตัวลงมาตัวหนึ่งอ่ะ แต่พี่บูมยิงแล้วลุงแบบพี่บูมแบบเนี้ยผมมากับแก
สวย
ตีประจำอ่ะ ตรงบันไดตัวหนึ่ง เออ มันเข้าไปแล้วอ่ะผมมาพี่บูมเข้าไปเอาละ แต่มันก็ยังยิงมาอีกอะ ทำไงวะทีนี้
เนินตัวหนึ่ง
ให้พี่แกเข้าเลยก็ได้ ดูมันโยนมันดิโคตรไกลอ่ะโยนมายังไงของมันวะ โอ้
ข้างๆพี่ตัวหนึ่ง
ต้องตั้งไอ้วอลกันนะ
ข้าง
แต่ลืมไงสักเก็บของ ไหน นี่ เอา ไม่แป๊ดเหรอทุกคนไม่เด้งแป๊ดอะไม่เด้งแป๊ดเหรอ อู้ตัวก้นเว้ย มันเกือบดาวแล้วเกือบดาวละ
พี่ไม้ตัวหนึ่ง
โทก้นนะครับพี่น้องเมื่อกี้ แล้วก็มีเอาหมดแล้วเอาหมดแล้ว ไม่ ตัดมาตรงนี้ชุบเพื่อนก่อน โอเคมีคนชุบแล้ว เปิดไปเลยครับพี่น้อง
สองตัวนะสองตัว
ตัวเอาแบบมันโล่งๆครับเอาไปเลย ยิงมันไปอ่ะยิงให้ตายอ่ะ ก็ตายก็ตายเองอ่ะ มาแต่ว่ามีตัวยิงมาแต่ไม่รู้เป็นยังไงฮะตัดมาแล้ว เฮ้ยใครวะน้องยืนนิ่งอยู่เนี่ย แม่ง ไหนไอ้หนุ่ม เออไม่ตายวะ ไม่ได้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ตายเนี่ยคืออะไรเนี่ยโอ้ยจานยิงเยอะอะไม่ตายคืออะไรอ่ะนี่บักโหล แปะให้ นี่ เบอร์บ้าง งับพี่น้องกด ผมกด skill เลยอ่ะแต่ตอนขึ้นนะมาแล้วกด skill นะถ้ารู้ว่าโดนดักอ่ะ มาแบบมาตอนนี้เลยท้ายวงละที่ตัว ชนมันไปแล้วตัวไม่โดนครับพี่น้องครับ อ๋ออันนี้ครับโดนล้าครับสองตัวแล้ว ลุงโอ้ เออ ตัวเดิมเลยไม่ตัวโอ้ยโอ้ยเกือบตายตายดิเจ๊ เป็นไงอ่ะเจ๊มายิงลุงนวดมนะฮะ ตั้งไอวอลกันไม่ด้วยนะครับตอนตั้งไอวอลตอนของ ครับไปยิงกันครับโอ้ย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 
ตัวนะตัวทิศนะตัวทิศ
โอ้ยเจ็บนะพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย กด skill ไว้ก่อนนี่ โอ้ยพี่น้องเกือบดาวเกือบดาว
หลังหินหลังหินหลังหิน
โอ้ยแรงจัดอะเวสเอสอะ
สวย
ยิงมาพี่น้องครับปั๊มปั๊มปั๊ม
ข้างหน้าข้างหน้ามีหนึ่ง
แปะครับพี่น้องแปะครับโดนลาดครับลุงหนวดลาดครับตึงจัดนะ
ตรงนี้ดาว
โอ้
มาท้ายวงละเหลือ13ตัวตัวนี้มาไม่มีอะไรครับไม่เจอตัว
มาได้เกมสุดท้ายนะ บนหลังคาไม่รู้ว่ามีตัว
ไม่รู้จะมาทำไม มาดักพวกนอกวงครับ
ข้างไหนครับลุง
ใจตั้งระเบิดเดียว
มา ผมไม่เข้าไปเลยอ่ะผมไม่รู้ว่ามีตัวไหมอ่ะเดี๋ยวเข้ามาแล้ว
ไปให้อยู่ลุงไม่ตัว
น่าจะมีตัวไหมอ่ะ
ตัวชุบเลยตัวชุบเลย
ใช่ไหมใช่ไหมมีตัวไหม มีตัวเถอะเออนั่นไงมาละมาละ มันมีว่ะ โป้งโป้งโป้ง
อยู่นอกรั้วเลย
เป็นยังไงดักเลยครับดักเลยกด skill ใส่ครับแปะเขาให้
ก็ไม่ดาวอยู่ตรง ก็หลายตัวแล้ว
มันต้องกด skill ด้วยนะตอนเข้าอ่ะเดี๋ยวมันยิงแบบ
เขาก็ดัง
งงๆอีกมันล็อกหัวให้อีกเนี่ยแต่เดี๋ยว
เพื่อนตัวมาด้วย
ที่สองตัว
ยังไง
กำลังเติม
ในสิบตัวท้าย จะได้ยิงหรือไม่เป็นยังไงไปดู โอ้ย เก่งเหรอเนาะเก่งเหรอเก่งเหรอ
ตายกันเลย
แปะอะไรครับนี่นะครับ แปะครับ แปะครับเอ้าลุงไอ้ลุงหนวดครับลุงหนวดล้านผมอีกแล้วครับ
ขอบวง ชั้นสองทางนี้
อะไรครับ เดี๋ยวคิวเยอะกว่านะตอนเนี้ย โอ้ยกับระเบิดกับระเบิดแต่ไม่มีตุ่มมาเพราะว่าตายแล้ว
ระเบิด ตรงนี้ตามหมดเลยครับ อยู่บ้านเดียวกันลุง
มาตัวนี้
ชั้นสองชั้นสามครับลุง
แปะแปะแปะ แปะก่อนแดงแปะครับแดงแปะ
มันโดดไปชื่ออะไรเงี้ย
3ตัวชนะชนะแล้ว มา
ตัวไปฆ่าตัวตาย
ดูจบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับ นี่แรงก็ขึ้นแบบนี้ 11
โอ้โหไปยิ
ไป
งอะไรกันจริงจังครับน้อง
ที่หนึ่งด้วย 16คิวอะครับน้อง
And make a statement.